ตอนนี้นะครับทุกคนเรามาถึงชายหาดทะเลแล้วนะครับผมนี่ วู้ ตอนนี้เรากำลังทำการก่อไฟนะครับเพื่อเราจะย่างปลาหมึกแล้วก็ย่างกุ้งนะครับ <laughs> ทุกคนดูอันนี้เมนูอีกแล้ว ก็คือตำทะเลนั่นเองนะครับนี่ทุกคนกุ้งเป็นตัวๆเลยนะ นี่ นี่นะทุกคนดู ดูนะ อืม โอ้ ดูดูดูออกมาแล้วครับ
ข้าวเรามา
อืม สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปกันที่ไประยองกันนะครับก็ทริปนี้จะเป็นทริปสามวันสองคืนนะครับตอนนี้ก็กำลังจะเตรียม อของนะครับขึ้นรถกันนะครับตอนนี้น้องแววก็กำลังห่อข้าวมาให้ผมนะเพราะว่าเราจะปั้นก่อนสักนิดหนึ่งนะจะคำสองคำเพื่อการเดินทางตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเราจะออกในทางไประยองกันนะครับ นี่คือสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราวันนี้ <laughs> เอามาสักหนึ่งพัน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นรถกันนะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันครับผมตอนนี้นะครับเราก็ล้อหมุนแล้วเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะทุกคนโอเคตอนนี้แล้วครับผมก็ได้แวะจอดปั๊มสุรินทร์นะครับปั๊มปตทไปซื้อของกินก็ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้อะไรมาดู <laughs> แต่นมนะบำรุงครรภ์แล้วก็ขนมขนมนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราพักกินอะไรเรียบร้อยเราออกเดินทางกันต่อครับมุ่งหน้าสู่ระยองกัน ไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มบางจากแห่งหนึ่งนะทุกคนเหลืออีกประมาณยี่สิบกิโลยี่สิบกว่ากิโลก็จะถึงจังหวัดสระแก้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ทุกคนก็ไปเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวอยู่นะครับ
อีกยี่สิบกิโลเราก็ถึงสระแก้วแล้ว
อีกยี่สิบกิโลเราก็ถึงสระแก้วนะครับนั่นแหละทุกคน โอเคให้เราออกเดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมา ถึงที่พักแล้วตอนนี้ก็เวลา ประมาณเที่ยงคืนนะครับ เราก็จะมา นอนพักผ่อนกันนะครับโอ้ตอนนี้ดึกมากแล้วก็เหนื่อยมากเลยครับทุกคน นี่พาดูห้องพักนะครับ เป็นสไตล์แบบไม้นะครับแล้วก็มาถึงที่พักตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับ เราก็จะนอนพักผ่อนนะครับตอนนี้ก็กำลังขนของลงนะครับ มานอนพักผ่อนกันนะครับแต่ต้องอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำนะครับผม นี่ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ย นี่คือที่พัก นะครับที่พักชั่วคราวนะครับ คืนนี้แล้วก็จะพักผ่อนตรงนี้นะครับผม เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยไป เที่ยวหาดกันนะครับเที่ยวทะเลกันวันพรุ่งนี้โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมา เติมพลังกันนี่เดี๋ยวจะกินนี่ครับแล้วเราก็จะนอนนะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็โอ้ยเช้าแล้วนะ นี่ดู ตอนนี้เวลา
หกโมงเกือบเจ็ดโมงแล้ว
หกโมง หกโมงเกือบเจ็ดโมงแล้วนะทุกคน ก็เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับนะครับเลยให้คุณแม่นะ <laughs> มานอนเป็นเพื่อน นอนสามคนเลยเมื่อคืนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราล้างหน้าแปรงฟันกันนะครับแล้วก็ จะไป หาอะไรกินข้าว เราจะไปทะเลกันโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะ เตรียมตัวเช็คเอาท์นะครับ ออกจากที่พัก เราจะมุ่งหน้าไป หากินอาหารกันนะครับตอนนี้เวลาเจ็ดโมงแล้วนะครับเราก็จะ ออกเดินทางกันนะครับ โอ้คุณแม่กินอาหารแต่เช้าจังเลยขนมแต่เช้าจังเลยเนาะ
หิว
หิวแล้ว เราจะออกเดินทางกันต่อนะครับผมโอเคให้เราเดินทางกันครับเราจะไปที่ไหนกันก่อนพี่ก้อยเราก็จะหาอะไรกินกันก่อนแล้วก็ไปนั่งเล่นหาดนะครับหาดแม่ลำพึงนะตอนนี้เราจะไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไว้ไปเจอกันที่หาดเลยนะครับผม เย้ทุกคนตอนนี้เราถึงทะเลแล้วนี่ดู ว้าว อู้มีคลื่นด้วยโคตรสวยนะ เราถึงทะเลแล้วนะครับทุกคนรู้สึกยังไงครับน้องแบล
ดีใจมากค่ะที่ได้มา
รู้สึก อิ่มเอิม <laughs> นี่ครับผมตอน
กำลังติดดิ
นี่เด็กก็เจ้ามีหมองนาง
นี้ เออนี่ไง
อยู่แถวนี้ไรยังมาเฮานั่งอยู่แถวนี้ล่ะ
เฮ้ยมีคนเล่นน้ำด้วยฝรั่งด้วย
มาเด่นตั้งแต่เสาเลย
โอ้พระเจ้าร้อน
มันดอนมันดอน
อากาศมันร้อนไง นี่โชเฟอร์เราก็แต่งตัวสไตล์ทะเลแล้วนะ
บวก
โอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปเล่นหาดนะครับเราก็ ต้องไปลองท้องก่อนหาอะไรกินก่อนนะเราจะลงไปเซเว่นกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่แมสก่อนนะเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับนี่คือทะเลระยอง <laughs> นี่ฝั่งนู้นเป็นทะเลระยองนะแต่เราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี <laughs> น้องแบลหิวมากเดินไปก่อนแล้วแบลจะกินอะไรดี
เป็นหนี้กันหมดแล้วไอ้นี่ยังไม่ใช่ ทองเซเว่นเนี่ย
ฮะกะเพราเลยเหรอ ก็ไม่รู้ว่าเราจะกินอะไรดีนะแต่น้องแววได้แล้วเป็นข้าวกะเพรานะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเรียกอาหารก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันด้านนอกโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะ ได้อาหารนะผมได้เป็นข้าวผัดปูแล้วก็มีแซนด์วิชขอส่วนส่วนของน้องแววก็ได้ ผัดกะเพราหมูใช่ไหมเออผัดกะเพราหมูโอเคแล้วเราจะไป นั่งกินในรถใช่ไหม เออไปนั่งกินในรถดีกว่า โอ้ทะเลโคตรสวยเลยนะทุกคนฝั่งโน้น โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ หิวมากตอนเช้า <laughs> ไปไปเจอกันครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเรามาถึงชายหาดทะเลแล้วนะครับผมนี่ สุดยอดไปเลยนะครับ ก็คือเป็นแบบครั้งแรกของผมเลยนะที่มาเที่ยวทะเลนะครับ ดูขึ้นทุกคน บอกให้คำเดียวว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเนี่ยน้องแววก็นั่งกินอาหารอยู่ตรงนั้นนะนี่เด็กๆโอ้โห ไหนไหนไหน อย่างสนุกเลยนะเนี่ยหอยด้วย นี่หอยโคตรสวย บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม อู้บรรยากาศดีมากเลย <laughs> บรรยากาศโคตรดีเลยครับผม ใช่ ไหนเด็กๆเปียกหมดแล้วอยากหาแต่มามีเลยเนี่ย นู่นคุณยาย คุณยายทำอะไรเนี่ย คุณยาย คุณยายทำไมไม่ใส่บิกินี่แล้วก็ลงไปเล่นน้ำเลย <laughs> นี่นะครับโอ้โหคลื่นใหญ่มากนะ นี่ ใช่ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็จะออกจาก ชายหาดนี้ไปก่อนนะเราจะไปตลาดไปซื้อของมาทำกินกันนะเราจะมานั่งกินตรงนี้แหละแต่เราจะไปตลาดก่อนนะทุกคนนะเราจะเดินทางไปหา อาหารอยู่ตลาดเขาขายแบบพวกปลาหมึกอาหารสดนะฮะอาหารทะเลสดนะครับผมโอเคไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรมากินบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงตลาดขายสดนะครับผมโอเคตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินหาของกินกันนะครับว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะครับผมโอเค
เงาะโลละเก้าสิบบาท
<laughs> อยากกินเงาะเหรอ
โลละเก้าสิบบาท
โอเคครับหลังจากที่เรามาจากตลาดนะครับเราก็ได้ปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะครับในถุงนั้นนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ปิกนิกกันที่ ริมทะเลแล้วนะครับผม แม่ก็ซื้อลูกชิ้นมาด้วยอืมเราก็จัดที่พักของเราเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ดู มองไปด้านหน้าเนี่ย บรรยากาศดีมากนะครับผม แล้วก็จะมาทำอาหารกินกันด้วย โดยเราจะก่อไฟนะครับแล้วก็จะย่างปลาหมึกย่างกุ้งนะครับตอนนี้เรากำลังทำการก่อไฟนะครับเพื่อเราจะย่างปลาหมึกแล้วก็ย่างกุ้งนะครับ <laughs> คุณแม่กับน้องแววก็กำลังแกะเปลือกกุ้งนะครับเพราะว่าเราจะ ทำ
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็ตำ
ตำกุ้ง
ตำกุ้งสดนะครับโหมันโคตรอร่อยมากเลยนะ เราต้องมาดูกันอีกทีนะนี่เราซื้อมากุ้งกี่โลเนี่ย
อย่างละสองกิโล
อย่างละสองโล ปลาหมึกสอง กุ้งสองนะครับผมโหปลาหมึก
ลืมว่าไอ้บัตรหิวข้าวแล้วนะ
สดสดๆเราได้ทำการย่างปลาหมึกแล้วนะทุกคนนี่
สดอีหลี
สดสดเลย
จริงด้วย
โอ้
หาที่คีบก่อนนะ
น่าอร่อยมากนะครับผม ขาวจั๊วเนื้อเนี่ยแบบชุ่มฉ่ำไปเลยนะ กินโชว์หน่อยสิ
อ่ะอ่ะอ่ะนี่
จนเกือบหมดแล้วนะ
หิวมากมากเลย
นี่ กุ้งสดๆจากทะเลครับ
กุ้งสด
นี่ คุณยายมีความสุขที่สุดเลยคุณ
สุดยอด
นั่งชมบรรยากาศริมทะเล
ดูโน่น
นี่โอ้โห คือวันนี้เรามาปิกนิกตั้งแคมป์กันนะครับผม
ดูกุ้งดูกุ้ง
กุ้งครับในนี้เต็มเลยนะครับผม ปลาหมึกเรา นี่ ทุกคนดูอันนี้เมนูอีกแล้ว ก็คือตำทะเลนั่นเองนะครับ จากเชฟผู้เชี่ยวชาญ
คนละประเด็น
มาแม่ไม่เอา
ไม่ไม่เอาโอ้โห
ว้าว
ยอด
อร่อยอร่อยอร่อย
นี่ทุกคนกุ้งเป็นตัวๆเลยนะ นี่ นี่นะทุกคนดู ดูนะ อืม
อืม
เนื้อกรุบมากอร่อยตอนนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาลงเล่นน้ำทะเลกันเลยแต่ว่ารู้สึกว่าแดดร้อนมากเลยนะ เราจะลงมา คลื่นทะเลนะครับ คลื่นโคตรแรงน้ำโคตรเค็ม สุดยอดเลยครับผม ผมเล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับก็อาบน้ำไปที่เรียบร้อยนะครับผมชำระล้างร่างกายนะครับผมตอนนี้ก็รู้สึกหิวแล้วเราจะมาตำส้มตำกิน ส้มตำตำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ เรากินกับปลาหมึก
ข้าวใครเนี่ย
ข้าวเขานี่แหละกินปลาหมึกตอนเช้าแล้วก็มีกุ้งเหลือนะครับ
โตน้ำ น้ำแข็งเรามีไหม
เราก็จะกินนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บของนะครับเราจะไปหาที่พักกันก่อนนะเพราะว่ามันใกล้จะค่ำแล้วทุกคนพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ เราก็จะเก็บของแล้วก็เตรียมตัวกลับ ไปหาที่พักก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนนะทุกคนตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปหาที่พักนี่ขนของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปไงเหนื่อยไหมหนู ก็นะครับทุกคนเราก็กลับมาที่พักเดิมนะครับแต่อยู่ห้องใหม่นะครับเป็น ห้องเบอร์สามแล้วก็ห้องเบอร์สี่นะครับ พี่สาว ก็นอนห้องเบอร์สามนะครับ แล้วเราจะ ไปหาอะไรกินนะครับก็จะมา นอนพักผ่อนกันนะครับผมโอเคนี่คือห้องผมนะ ห้องเบอร์สี่ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
โอ้ยไปเหี่ยววันสิไปหาอะไรกินรอซะหน่อย
โอเคแล้วจะรอโอเคครับแล้วเราไปเจอกันนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะหากินข้าวก่อนนะเพราะว่าเพราะว่าเราซื้อกับข้าวมาแล้ว เราจะกินบนบนท้ายรถกันนะครับบรรยากาศตอนนี้เย็นสบาย
เย็นมากมาก
ตอนนี้เราก็จะกินข้าวกันแล้วนะทุกคนเราได้อะไรกิน
ฮัลโหล อู้กับข้าวเยอะแยะ
โลขาหมูนะครับแล้วก็ทอดไก่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมอยากกินข้าวก่อนนะ ผมกินอิ่มแล้วนะทุกคนแล้วเราจะไปนั่งเล่นริมทะเลกันอีกสักนิดหนึ่งคิดว่า จะไปตกเบ็ด
เราเครื่องก็มัน
เอากุ้งตก
ถึงมัน
ตกเบ็ดนะทุกคนโอเคครับทุกคนเราจะมาตกเบ็ดกันตอนนี้กำลังเตรียมคันเบ็ดนะครับแล้วก็เตรียมเหยื่อเหยื่อวันนี้เราจะใช้เป็นกุ้งสดนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมเบ็ดเรียบร้อยนะครับเราจะไปดู
เรียน
วิธีการตกปลากันค่อนข้างจะมืดนะเนี่ย โอเคครับตอนนี้เรามาถึงจุดมุ่งหมายที่เราจะมาตกเบ็ดแล้วนะครับ แต่มืดมากนะครับทุกคน <laughs> ตอนนี้กำลังใส่เหยื่อ เหยื่อเราจะเป็นเหยื่อกุ้งนะครับ
ตกปลาใหญ่
ตกปลาใหญ่นะ นี่ครับเราจะเสียบแบบนี้นะครับ โอเคครับทุกคนสรุปว่าเหยื่อปลามันร่อนนะทุกคน
น้ำมันลงปลาไม่เข้า
น้ำมันลงปลาไม่เข้า ลงแรงมากเลย โอเคครับเราก็จะ เดินทางกลับห้องนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ตอนถึงห้องเลยนะครับผม เย้ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับผมก็จะอาบน้ำโอ้ยตอนนี้ เหนียวตัวมากเลยนะครับ เราก็จะอาบน้ำกันแล้วก็เข้านอนนะครับผม โอเคขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เฮ้ยตอนนี้เปิดแอร์ไว้ที่สิบหกองศานะครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเวลาตีห้าแล้วนะครับผมเป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ระยองกันนะครับ ก็จะออกเดินทาง ไป
ตลาด <laughs> ไม่ใช่ไปไปทะเลก่อน ไปทะเลตอนเช้าแล้วก็จะออกออกไปตลาดนะครับผม ตอนนี้ก็รอพี่สาวอยู่ข้างห้องตื่นพี่พี่สาวเรานอนอยู่ข้างข้างนี้นะเออ ก็รอตื่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเจอกันอีกทีนะครับผม
ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวออกเดินทางจากที่พักนะครับผม ตอนนี้เวลาประมาณหกโมง หกโมงเท่าไหร่แล้ว น่าจะหกโมงครึ่งนะทุกคน โอเค เนี่ยขนของเตรียมหลังรถแล้วนะครับผม เราก็จะแวะไป อ่าชายทะเลแล้วก็จะไปหาของกินนะครับผม
ทะเลตอนเช้า
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ริมทะเลอีกเหมือนเดิมนะครับทุกคน เราก็จะมากินข้าวกัน พอดีไปแวะซื้อกับข้าวที่เซเว่นนะครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่ริมทะเลเหมือนเดิมนะครับ เราจะมากินข้าวเช้าอยู่ตรงริมทะเลนะครับ กินเสร็จแล้วก็จะออกเดินทางกันไปตลาดแล้วก็ไปซื้อของฝากนะครับโอ้โหบรรยากาศโคตรแจ๋ว ตอนเช้าเจ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปตลาดแล้วก็ออกเดินทางกลับบ้านนะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เรามาจบกันที่ชายหาดทะเล โอเคครับผม หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนายโจ้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ